หนุ่มกรรชัยไปเที่ยวกับสองพระเอกหนุ่มสุดฮอตโดนแซวรุ่นราวคราวเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งพิธีกรดาราชื่อดังเบอร์ต้นๆของเมืองไทย อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งพี่หนุ่มอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 10 ปี ปัจจุบันเข้าสู่วัย 52 ปีแล้ว แต่ขอบอกเลยค่ะว่าเขายังหล่อเป๊ะเหมือนกับหนุ่มวัย 20 ปลายๆเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดพี่หนุ่มได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับพระเอกสุดฮอตทั้งสองคน อย่างบิวกิ้น กับนายณภัทรพร้อมระบุแคปชั่นว่ามาเที่ยวกับเพื่อนๆ 6 กุมภาพันธ์ 2022 #เขื่อนขุนด่านปราการชล บอกเลยค่ะว่างานนี้ไม่รู้อายุพี่หนุ่มก็นึกว่ารุ่นเดียวกับหนุ่มนาย และหนุ่มบิวกิ้นจริงๆนะเนี่ย จะหล่อเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า